แม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต คือหนึ่งในสุดยอดบุคคล ที่โลกนี้เคยมีมา ครั้งสุดท้ายที่ท่านได้สัมภาษณ์ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ มันคือเรื่องเกี่ยวกับความตาย ตลอดระยะเวลาที่ท่านพักรักษาตัวอยู่นั้น ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้เปิดเผยว่า ท่านไม่ได้ออกสื่อเลย แต่เมื่อมีสื่อติดต่อมาเพื่อขอสัมภาษณ์ เรื่องเกี่ยวกับความตาย การเตรียมตัวตาย ท่านไม่ปฏิเสธเลยที่จะฝากคุณงามความดี ความห่วงใย เพื่อประดับดีนี้ไว้ในโลกา ด้วยร่างกายที่ซูบผอม ผมมั่นใจว่าลูกศิษย์และผู้ศรัทธาในตัวท่าน จะมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกัน ผมเองก็นั่งน้ำตาซึม และฟังด้วยความรู้สึกชื่นชมและยกย่อง ในเมตตาที่ท่านมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายอย่างพวกเรา ในรอบ 100 ปี สุดยอดบุคคลแบบนี้จะมีสักกี่คน ผมขอสรุป ธรรมะและความห่วงใยที่ท่านได้มอบให้กับเราเป็นครั้งสุดท้ายสั้นๆนะครับว่า ความตายและการเกิดคือแพ็กเกจเดียวกัน แต่มนุษย์ชอบการเกิด แล้วเราก็มักจะลืมความตาย เราจึงใช้ชีวิตด้วยความประมาทมาก การเตรียมตัวตายที่ดีที่สุด คือการอยู่อย่างสงบเย็น แล้วเป็นประโยชน์ ไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยตลอดชีวิต สุภาพสตรีนักบวชหมายเลขหนึ่งแห่งยุค จนลมหายใจสุดท้ายของท่าน สง่างามและยิ่งใหญ่มาก ท่านได้อยู่อย่างสงบเย็น แล้วเป็นประโยชน์จริงๆครับ แล้วพวกเราล่ะครับ พร้อมที่จะพาชีวิตกลับคืนสู่ธรรมชาติให้มันงดงาม เหมือนแม่ชีศันสนีย์หรือยัง